ผมไม่แน่ใจว่าควรจะต้องเริ่มเล่าเรื่องนี้จากตรงไหนก่อนดี ถึงพวกคุณกำลังจะบอกว่าก็เริ่มเล่าจากจุดเริ่มต้นสิถามได้ แต่ผมอยากจะบอกก่อนว่า เรื่องนี้มันไม่เหมือนกับเรื่องอื่นๆที่พวกคุณเคยฟังมา เพราะผมไม่รู้จริงๆว่าเรื่องมันเริ่มจากตรงไหนกันแน่ แถมเรื่องนี้มันก็น่าเหลือเชื่อเกินกว่าที่คนทั่วไปจะยอมเชื่อได้ แต่ปัญหานั้นผมไม่สนใจ คุณจะเชื่อหรือไม่เชื่อ อันนี้มันสิทธิ์ของพวกคุณอยู่แล้ว แต่ยังไงผมก็จะพยายามเล่าเรื่องนี้ให้เข้าใจง่ายที่สุด ย้อนไปเมื่อตอนช่วงเทศกาลวัน christmas ปี 2018 ผมกับครอบครัวเราไปเที่ยวกันที่เมืองนูเรมเบิร์ก พวกคุณรู้จักกันไหม เมืองท่องเที่ยวสุดเก่าแก่ของประเทศเยอรมัน เมืองที่อาคารรอบตัวมีแต่ตึกเก่าแก่ แม้แต่โรงแรมที่เรามาพักยังเป็นปราสาทเก่าที่สร้างมาตั้งแต่ยุคปี 1800 แต่อย่าเพิ่งดูถูกที่นี่นะครับ ภายนอกอาจจะดูเก่าพระเจ้าเหา แต่ข้างในโรงแรมตกแต่งแบบทันสมัยมากๆ พอเราเช็คอินกับเคาน์เตอร์เรียบร้อย ผมกับน้องชาย เราก็ได้อยู่ด้วยกันห้องหนึ่ง ส่วนแม่กับพ่อก็ได้อยู่ห้องพิเศษไป ก็อย่างว่าแหละ เที่ยวช่วงสิ้นปีแบบนี้ พ่อกับแม่เขาก็อยากจะมีเวลาส่วนตัวที่ต่างประเทศกันบ้าง ตลอดทั้งวัน เราก็ไปเที่ยวเสพบรรยากาศเหมือนอย่างเคยทุกปี จนมาถึงช่วงดึก พ่อกับแม่ก็แยกไปทานดินเนอร์ที่จองไว้กับโรงแรม ส่วนลูกๆอย่างเราก็ไม่มีอะไรทำ เลยต้องกลับมาที่ห้องพัก ยังดีที่ผมพกเอาเครื่องแล็ปท็อปมาด้วย คืนนี้ผมเลยเล่น Roblox เป็นเพื่อนแก้เซ็งก่อนนอนได้ ส่วนน้องชายผมก็ไปเล่นพวก figure ทีมอเวนเจอร์ที่พ่อซื้อให้ตอนเดินไปเที่ยวในเมือง ซึ่งถือว่าดีมาก เพราะน้องจะได้ไม่มาวุ่นวายงอแงกับผม แต่ในระหว่างที่ผมกำลังนอนเล่น Roblox บนเตียงอย่างดุเดือด จู่ๆเจ้าน้องชายผมก็แหกปากเสียงดังขึ้นมา พี่พี่มาดูนี่เร็ว โอ้ย เล่นเกมอยู่อย่าพึ่งได้ไหม ผมพูดบ่นไปแต่สายตายังจ้องอยู่ที่หน้าจอ แต่แล้วเจ้าน้องชายตัวแสบ ก็มาดึงกระตุกแขนผมไม่หยุด จนผมจับเมาส์ไม่ได้ โว้ยอะไรเนี่ย พี่ๆมาดูนี่สิ ไม่ทันที่ผมจะพูดจบ น้องชายก็ชี้นิ้วไปที่ใต้เตียงที่ผมนอนอยู่ ไหนมันมีอะไร ผมกดออกจากเกม แล้วก้มลงไปมองที่ใต้เตียง พร้อมกับใช้มือถือเปิดโหมดไฟฉายส่องเข้าไป แล้วผมก็ได้เห็นเหมือนกับสมุดโน้ตเล่มหนึ่ง ที่หน้าปกทำจากหนังว่างอยู่บนพื้นใต้เตียงริมในสุด ผมต้องลงทุนคลานเข้าไปใต้เตียงเกือบครึ่งตัว ถึงจะเอื้อมไปหยิบสมุดเล่มนั้นออกมาได้ พอผมพลิกสำรวจสมุดด้านหน้าสลับกับด้านหลัง ผมก็ได้เห็นตัวอักษรย่อ JM ที่เขียนตัวเล็กๆตรงมุมหน้าปกสมุด พี่เจเรมี่อย่าเปิดนะนั่นมันของคนอื่น น้องชายผู้แสนซื่อของผมรีบพูดบอก เออน่าจะดูเฉยๆจะได้รู้ไงของใครจะได้ไปคืนเขาถูก ผมพูดปัดรำคาญ ก่อนจะเปิดหน้าแรกสุดของสมุดขึ้นมาอ่าน แล้วสิ่งที่ผมเจอ มันเป็นเหมือนสมุดไดอารี่ของคนคนหนึ่งที่เขียนด้วยภาษาเยอรมันทั้งหมด แต่โชคดีที่บ้านผมเรามีเชื้อสายเยอรมัน และแม่ผมก็ยัดเยียดสอนภาษาเยอรมันให้ผมตั้งแต่เล็กๆเป็นครั้งแรกเลยที่ผมรู้สึกว่าความรู้ที่แม่ให้มามีประโยชน์ และนี่ก็คือข้อความในสมุดไดอารี่หน้าแรก วันที่ 18 มีนาคม ปี 2017 วันนี้ฉันเพิ่งได้ไดอารี่มา ตื่นเต้นมากๆเลยที่วันนี้ฉันจะได้เขียนเรื่องเล่าการผจญภัยของฉันใน Roblox แผนแรกของฉันในวันนี้ ฉันจะตามรอยตำนานจอห์นโด อยากรู้มานานแล้วว่ามีจริงไหม แค่อ่านหน้าแรกก็ทำผมถึงกับหลุดขำแล้ว ถ้าจากที่เขาเขียนเกี่ยวกับจอห์นโด ก็เดาว่าเด็กคนนี้คงน่าจะอายุน้อยกว่าผมแน่ๆ ตอนนั้นผมอายุ 16 ปี ส่วนเด็กที่เขียนบันทึกก็น่าจะอายุน้อยกว่าผม เดาเล่นๆว่าน่าจะอายุไม่เกิน 12 ปี แถมลายมือแบบนี้ ก็ชัดแล้วว่าไม่น่าจะเป็นผู้ใหญ่ แต่ผมก็ยังคงเปิดหน้าต่อไป และสิ่งที่ผมเจอ ผมนึกไม่ถึงเลยว่า อารมณ์ในหน้าบันทึกมันจะเปลี่ยนเร็วขนาดนี้ บันทึกวันที่ 3 เมษายน ปี 2017 เมื่อไหร่เจ้ากันเทอร์จะเลิกมาแกล้งฉันสักที เขาขโมยข้าวกลางวันฉันอีกแล้ววันนี้ แต่ช่างเถอะ อย่างน้อยวันนี้ฉันก็ได้เล่น Roblox เต็มที่ แถมได้เจอยูทูบเบอร์คนดังในเกมด้วย ดีใจสุดๆเลย บันทึกวันที่ 31 ตุลาคม ปี 2017 วันนี้ฉันแต่งตัวเป็นอวตาร Roblox ในงานเทศกาลวันฮาโลวีนด้วย ตื่นเต้นมากๆ เพราะฉันจะได้ขนมเยอะแน่นอน แต่ทุกอย่างก็พัง เพราะเจ้ากันเทอร์อีกแล้ว เขากับพวกเพื่อนๆ มารุมแกล้งฉัน มาล้อชุด Roblox ของฉัน แล้วเจ้านั่นไม่ได้แกล้งแค่ฉันคนเดียว พวกนั้นไปแกล้งน้องชายของฉันด้วย จนทำเขาร้องไห้หนัก ฉันอยากจะให้เจ้ากันเทอร์กับพรรคพวกหลงเข้าไปในป่า แล้วโดนหมาป่ารุมกินไม่ให้เหลือซากสักคน ประโยคสุดท้ายทำผมถึงกับขนลุก จากบันทึกของเด็กคนหนึ่งที่ชอบเล่น Roblox แต่เพียงไม่กี่หน้า มันเริ่มกลายเป็นบันทึกของเด็กที่โกรธแค้นคนที่ชื่อกันเทอร์ ผมอ่านมาจนถึงบันทึกช่วงเดือนพฤศจิกายน สิ่งที่เด็กคนนี้โดน มันเริ่มรุนแรงขึ้นกว่าเดิมมาก ทั้งโดนกันเทอร์แกล้งจับไปขังไว้ในตู้ล็อกเกอร์ ทั้งโดนขโมยข้าวกลางวัน และอะไรอีกหลายอย่างเยอะมาก วนเวียนแบบนี้ตลอดทั้งเดือน แต่ก็ยังพอมีพูดถึงเรื่อง Roblox อยู่บ้าง ผมเห็นมีอยู่วันหนึ่ง ที่เขาเขียนว่าเขาเข้าไปเล่น Roblox แล้วได้เจอกับคนที่ใช้ชื่อว่าริชาร์ดโร จนกระทั่งมาถึงบันทึกช่วงเดือนธันวาคม ช่วงนี้ลายมือเขาอ่านยากมาก มันเหมือนว่าเด็กคนนี้กำลังเขียนด้วยอารมณ์ที่โกรธแค้นมากๆ และผมเห็นบางหน้าจะมีเหมือนคราบน้ำตาหยดใส่หน้าสมุด จนทำให้ตัวอักษรบนกระดาษจางๆ บันทึกวันที่ 1 ธันวาคม ปี 2017 เป็นเหมือนเดิมทุกปี พ่อกับแม่ทะเลาะกันอีกแล้ว และอีกไม่นาน ฉันคงต้องย้ายไปอยู่กับแม่ ฉันจะทนไม่ไหวแล้ว ฉันอยากจะปกป้องน้องชายจากพ่อใจร้ายของฉัน christmas ปีนี้ก็คงเป็นปีที่แย่อีกปีสินะ บันทึกวันที่ 5 ธันวาคม ปี 2017 วันนี้เจ้ากันเทอร์มาแกล้งเราอีกแล้ว เขาใส่ชุดปลอมตัวมาเป็นปีศาจแคลมปัส แกล้งให้พวกเราตกใจ น้องชายฉันกลัวมากๆ จนตอนนี้เขาก็ยังร้องไห้ไม่หยุด ฉันก็แค่อยากให้น้องได้นอนหลับสนิทสักคืน ยิ่งผมอ่าน ผมก็ยิ่งรู้สึกหดหู่ และสงสารเด็กคนนี้ยังบอกไม่ถูก แต่ถ้าผมย้อนเวลาไปได้ ผมคงเลือกไม่อ่านต่อ เพราะหน้าถัดไป เรื่องราวมันพลิกเปลี่ยนไปเป็นอีกอารมณ์ มันกลายเป็นเรื่องราวที่ทำให้ผมถึงกับขนลุกด้วยความหวาดผวา บันทึกวันที่ 20 ธันวาคม ปี 2017 แม่พาพวกเราย้ายมาอยู่ที่โรงแรมชั่วคราว ที่นี่สวยมากเลย แถมสัญญาณ Wi-Fi ก็แรงมาก วันนี้ฉันเล่น Roblox แล้วได้เจอกับคนที่ชื่อแคลมปัส ในเกม Normal Elevator ร่างอวตารเจ้านั่นมันเหมือนปีศาจแคลมปัสมากๆ หัวเป็นแพะ มีเขายาว แล้วท่อนล่างก็เป็นคน ฉันลองพิมพ์แชททักชมเขาไปว่าเขาแต่งตัวได้เท่มาก แต่เขากลับตอบมาอีกอย่าง โดยที่ฉันเองก็นึกไม่ถึง
เขายังกลั่นแกล้งเจ้าอยู่ใช่ไหม เด็กน้อย
นายหมายถึงใคร
ก็กันเธอไงล่ะ
แคลมปัสพิมพ์ตอบกลับมา
เจ้าไม่อยากเห็นชีวิตเขาโดนลงโทษบ้างหรือไง
ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีนะ แล้วจู่ๆบันทึกของวันนี้ก็ตัดจบไปดื้อๆผมเลยต้องพลิกไปเปิดอ่านหน้าถัดไป บันทึกวันที่ 24 ธันวาคม ปี 2017 ไม่ไหวแล้ว ฉันอยากให้เขาตาย กันเทอร์ต้องชดใช้ ฉันเก็บเงินมาเป็นเดือนๆเพื่อจะไปซื้อ Roblox Gift Card ให้กับน้องเป็นของขวัญวัน christmas แต่ไอ้เลวกันเทอร์ก็มาขโมย gift card แล้วฉีกทิ้งต่อหน้าฉัน เจ้านั่นหัวเราะเยาะฉัน แถมยังดูถูกว่า Roblox ก็แค่เกมของพวกเด็กไม่รู้จักโต ฉันไม่สนอะไรอีกแล้ว ฉันอยากจะให้เจ้านั่นไปให้พ้นหน้าสักที บันทึกวันที่ 24 ธันวาคม ปี 2017 เวลา 3 นาฬิกา ซานต้าไม่เคยมาหาเรา เขาไม่เคยมาสักครั้ง ทำไมฉันยังต้องเชื่อด้วยว่าเขามีจริง ฉันเลยเข้า Roblox เพื่อจะไปคุยกับแครมปัส
สวัสดี หนุ่มน้อยเจอเกน
ฉันตกใจมาก เขารู้ชื่อจริงได้ยังไง ทั้งๆที่ฉันไม่เคยบอกเขา
เจ้าทบทวนข้อเสนอของข้าแล้วใช่ไหม
ใช่ ได้โปรด ได้โปรดกำจัดเขาที
แต่หากเจ้าต้องการให้คำขอเป็นจริง เจ้าก็ต้องยอมสูญเสียบางอย่างเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยน
แครมปัสพิมพ์ตอบกลับมา ผมกับน้องชายแค่อยากจะอยู่กันอย่างสงบโดยไม่มีเจ้ากันเทอร์มากวนอีก
ตอบได้ดี
หลังจากนั้นฉันก็โดนแครมปัส teleport มาอยู่ในเกมของมันที่ชื่อว่าบ้านของกันเทอร์ ตอนนั้นฉันเริ่มคิดว่าหรือนี่อาจจะเป็นเพื่อนในโรงเรียนที่ทำเรื่องพวกนี้มาแกล้งปั่นหัวฉัน พอเข้ามาอยู่ในเกม ฉันก็เดินตามหลังอวตารแครมปัสจนมาถึงบ้านหลังหนึ่ง แปลกมาก บ้านหลังนี้มันออกแบบได้เหมือนมาก เหมือนเกินไป อ่านมาถึงตรงนี้ มือของผมเริ่มสั่น ผมเดาไม่ถูกแล้วว่า หลังจากนี้มันจะเกิดอะไรขึ้น แต่สายตาผมก็ยังหยุดไล่อ่านเรื่องราวในบันทึกต่อไม่ได้ ผมอยากจะรู้ว่าบันทึกมันจะจบยังไง ฉันกับแครมปัสเดินจนมาถึงห้องนอน แล้วฉันก็เห็นร่างอวตารตัวหนึ่งนอนอยู่บนเตียง แครมปัสเดินเข้าไปหาร่างนั้น แล้วทำท่าเหมือนกำลังเลียไปตามตัวของอวตารตัวนั้น ฉันจ้องดูหน้าของอวตารที่นอนอยู่สักพัก แล้วเพิ่งจะคิดขึ้นมาได้ว่า หน้าตามันเหมือนกับกันเทอร์มาก แล้วฉันก็เริ่มได้ยินเสียงเปียโน กับเสียงคนร้องเพลงในทำนองที่ช้าๆยานๆ คล้ายกับเพลง christmas ในอีกเวอร์ชั่นที่ดูน่ากลัว แล้วภาพต่อมาที่ฉันเห็น แครมปัสจู่ๆก็หยิบอาวุธรูปร่างเหมือนกับกิ่งไม้ยาวๆขึ้นมาไว้ในมือ ก่อนที่มันจะเริ่มใช้กิ่งไม้ฟาดซ้ำๆไปที่ร่างของอวตารที่อยู่บนเตียง แล้วเพียงไม่นาน ร่างที่เหมือนกับกันเทอร์ ก็ลืมตาตื่นขึ้นมา และกรีดร้องออกมาด้วยเสียงที่ดูสมจริงมากๆ แม้แต่เสียงที่ร้องออกมา มันยังเหมือนกับเสียงของกันเทอร์ จนฉันถึงกับรับไม่ไหว ต้องรีบปิดเสียงลำโพง ฉันไม่เคยเจอเสียงใน Roblox ที่มันดูสมจริงขนาดนี้มาก่อน
ชีวิตของเขาได้รับการลงโทษแล้ว เจอเกน ข้าได้ทำหน้าที่ของข้าแล้ว และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เจ้าต้องจ่าย
ภาพหน้าจอในเกม จู่ๆก็ค้าง ฉันขยับเมาส์หมุนเปลี่ยนมุมกล้องไม่ได้ แล้วเจ้าแครมปัสก็เริ่มเดินเข้ามาใกล้หน้าจอขึ้นเรื่อยๆ ฉันพยายามรัวปุ่มรีสตาร์ท แต่เครื่องคอมมันก็ไม่ยอมทำตาม แล้วจากนั้นภาพก็กลายเป็นสีดำสนิท ก่อนที่จะมีข้อความสีขาวค่อยๆปรากฏขึ้นกลางหน้าจอ
ทุกสิ่งย่อมมีค่าต้องจ่าย
ฉันได้ยินเสียงคนเดินเหยียบหิมะที่นอกหน้าต่าง แม่ก็ไม่อยู่ที่ห้อง ตอนนี้ฉันต้องปกป้องน้อง ฉันต้องพาน้องหนีไปจากที่นี่ ส่วนบันทึกเล่มนี้ ฉันจะซ่อนไว้ใต้เตียง หวังว่าฉันจะกลับมาเขียนเล่าต่อได้นะ และนั่นก็คือบันทึกหน้าสุดท้าย ผมทั้งช็อกและสับสนไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ อิกกี้ นายอยู่คนเดียวได้ไหม เดี๋ยวพี่จะขอออกไปข้าง ไม่ดีกว่า นายมากับฉันข้างนอกแป๊บหนึ่ง ผมหันไปบอกน้องชาย ก็ได้ น้องพยักหน้าตอบ ก่อนที่เราสองคนจะเดินออกมาจากห้องเพื่อจะลงลิฟต์ แต่ปรากฏว่าตอนนั้น ลิฟต์ดันปิดซ่อมชั่วคราวผมเลยต้องจูงน้องเดินลงบันไดแทน แล้วระหว่างที่เรากำลังเดินลงบันได ผมก็ถูกขัดจังหวะด้วยเสียงเรียกชื่อที่ผมคาดไม่ถึง นั่นเจอเก้นเหรอ ผมหันไปตามเสียง ก็ได้เจอกับคุณลุงภารโรงคนหนึ่ง ที่กำลังถูพื้นทำความสะอาดบันไดอยู่ที่ชั้นล่าง เขาเป็นคุณลุงที่อายุประมาณ60ปีไว้หนวดเครายาวสีขาวกับหุ่นลงพุง อ้าวไม่ใช่เหรอเนี่ยโอ้โทษทีโทษที เขาพูดกับผมต่อ หลังจากที่ผมเดินเข้าไปหาเขาใกล้ๆจนเขาน่าจะเห็นหน้าผมชัดๆเดี๋ยวนะครับลุง ลุงรู้จักเจอเก้นด้วยเหรอ ผมรีบถามกลับ แต่พอผมพูดชื่อเจอเก้น สีหน้าของเขาก็เริ่มเปลี่ยนกลายเป็นเศร้า ใช่ เฮ้ยเด็กน้อยคนนั้น น่าสงสารจริงๆผมถึงกับช็อกเมื่อได้ยินคำตอบของลุงพานโรง ผมรีบเค้นถามเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ก่อนที่เขาจะบอกให้ผมยืนรอตรงนี้แป๊บหนึ่ง แล้วลุงก็เดินไปที่ห้องเก็บของใกล้ๆ และกลับมาพร้อมกับหนังสือพิมพ์เก่าๆเล่มหนึ่ง แล้วยื่นมันให้ผมอ่าน ฉันจำคืนนั้นได้ไม่มีวันลืม ฉันเองก็อยู่ตรงนั้น เด็กคนนั้นวิ่งออกมาจากห้อง ตะโกนร้องบอกว่ามีคนกำลังจะมาทำร้ายเขา แล้วเขาก็จูงน้องชายออกมาจากห้องด้วย หลังจากนั้น มันเกิดขึ้นเร็วมาก เหมือนว่าเด็กคนนั้นจูงมือน้องวิ่งลงบันได แล้วเกิดสะดุดร่วงตกลงมา หัวของคนน้องฟาดกับพื้นแรงมากจนอาการโคม่า ส่วนคนพี่ ก็ยังร้องไห้ไม่หยุด ตะโกนพูดแต่ชื่อแครมปัสแครมปัส แน่นอนว่าไม่มีใครเชื่อสิ่งที่เด็กคนนี้พูด สุดท้าย เขาก็ถูกส่งไปรักษาที่โรงพยาบาลจิตเวช หลังจากผมกลับมาที่ห้องของผมกับน้องชาย ผมก็ได้แต่คิดทบทวนเรื่องนี้มาตลอด บางทีแครมปัส อาจจะได้ค่าตอบแทนจากเจอเก้นไปแล้วก็ได้ และบางที เรื่องมันอาจจะจบแค่เท่านี้ แต่สิ่งที่ผมบอกได้อย่างหนึ่งคือ หลังจากเหตุการณ์นั้น มันทำผมไม่กล้าเล่น Roblox ในคืนวัน christmas อีกเลย สุขสันต์วัน christmas ครับทุกคน